Amazing Tarot Amazing Tarot ว้าว Amazing Tarot.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวกลุ่มชาวธาตุน้ำเนอะวันนี้เราจะมากันในหัวข้อว่า ให้โอกาสกลับมารักแล้วทำมันพัง โอ้โห แล้วครั้งนี้คุณจะทำยังไงดีคะ ถ้าคุณให้โอกาสใครสักคนหนึ่งได้กลับมาใช้เวลาร่วมกัน แล้วเขาทำทุกสิ่งทุกอย่างพังอีกแล้ว ครั้งนี้ จะมีอีกไหม หรือจะเป็นครั้งสุดท้าย วันนี้คลิปนี้จะเป็น random นี้ ถ้าชื่อหัวข้อ random นี้ดึงดูดคุณเข้ามาแสดงว่าบางสถานการณ์อาจกำลังเกิดขึ้นกับคุณนะคะ หรือโชคชะตานำพาให้คุณมาเจอคลิปนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าคุณกำลังจะได้เจอเรื่องราวใกล้เคียงกับคลิปนี้ในอนาคตอันใกล้นี้หรือเปล่า มาเรามาว่ากันนะคะ เจ้าของ random นี้เป็นชาวธาตุน้ำ ชาวธาตุน้ำประกอบไปด้วยราศีมีน ราศีพิจิก ราศีกรกฎค่ะ ลัคนามีน ลัคนาพิจิก ลัคนากรกฎ ฟัง random นี้ไปพร้อมๆกัน ก่อนอื่นนักพยากรณ์ขอเป็นตัวแทนนะคะ ในหลายๆคนที่อยู่ในกลุ่มเกณฑ์ธาตุน้ำ เป็นตัวแทนหยิบพลังงานดวงของคุณค่ะ ขอดูใจคุณหน่อยว่าใจของคุณเด็ดขาด หนักแน่น ที่จะใช้คำว่าครั้งสุดท้ายหรือจะให้โอกาสอีกนะคะ และราศีอะไรที่ทำให้รัก ครั้งนี้ทำให้โอกาสครั้งนี้มันพังอีก ทุกครั้งของการพังมันคือความเขาเรียกว่าความเสียใจ มาค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ยินดีต้อนรับสู่การพยากรณ์กับอาจารย์วาสนา Amazing Tarot เรามาฟังกับเรื่องราวครั้งนี้กันดีกว่าเนาะ เอ่อต้องบอกแบบนี้นะคะตำแหน่งสามใบนี้จะเป็นไพ่พื้นดวงของคุณ และแถวที่สองจะเป็นเรื่องของราศี แล้วก็นักษัตรของคนที่คุณให้โอกาส และเขาก็อาจจะทำให้โอกาสนั้นสูญไปก็ได้นะคะ หัวข้อเต็มๆของเราวันนี้ก็คือ ราศีอะไรที่คุณให้โอกาสกลับมารัก แต่เขาทำมันพังสุดท้ายก็คือสุดท้ายอ่ะขอดูพื้นดวงของเจ้าชะตาที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ระหว่างนี้คุณอธิษฐานจิตดีๆเลยนะคะ อธิษฐานนึกถึงสิ่งที่เราให้โอกาสเขานึกถึงเขาคนนั้นนะคะ เผื่อว่าคลิปนี้จะมีคำพูดใดก็ตามที่เหมือนสื่อกับคุณโดยตรงนะคะ ขอดูไพ่พลังงานค่ะ คุณได้ไพ่ The Star ถือว่าเป็นไพ่ที่สวยงามเนาะ คุณสามคุณให้โอกาสเขาอยู่แล้วค่ะ คุณยังไม่ได้ดับแสงแห่งโอกาสของเขา คุณยังให้โอกาสเขาและเหมือนกับให้โอกาสตัวเอง ตำแหน่งที่สองค่ะ คุณก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันเป็นเรื่องของอนาคต การกระทำที่ส่งผลต่อกันในอนาคต แต่คุณก็ยังอยากให้โอกาสเขานะคะ แสดงว่าครั้งนี้อาจจะไม่ใช่ครั้งสุดท้าย ถ้ามันจะสูญเสียอีก คุณก็ยังมีเกณฑ์ที่จะให้อีกนะคะ ตำแหน่งเก้าถ้วยค่ะ มันมีพื้นฐานมาจากความผูกพันค่ะ ความรักที่คุณมีให้กับเขา แสดงว่าครั้งการการผิดพลาด การให้โอกาสกับความสัมพันธ์ที่บางครั้งมันไปไม่ได้ หรือห่างกันทะเลาะกันงอนกันผิดใจกัน คุณยังคงให้โอกาสเขาเสมอ แต่โอกาสของคุณน่ะ ถ้าให้นับเป็นเรื่องใหญ่จะไม่เกินเจ็ดครั้ง แต่ถ้าเป็นแบบว่ายิบยิบย่อยๆ เราไม่นับเนาะ มันก็เหมือนลิ้นกับฟัน แต่ถ้าเป็นเรื่องใหญ่ๆเนี่ยจะอยู่ประมาณไม่น่าเกินเจ็ดครั้ง แต่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ให้มากมายแล้วนะ ให้มากมาย ให้เยอะแยะ ให้โอ้ย ให้เกินกว่าที่ โอ้ย บางคนเขาไม่ได้ให้ขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวปรับกล้องนิดนึง โอเค เมื่อเป็นเช่นนั้นนะคะ แป๊บนึงนะ มา มาฟังกันต่อค่ะ เมื่อเป็นเช่นนั้นเรามาดูกันดีกว่าค่ะ เราจะเปลี่ยนชาไพ่กองใหม่เนาะให้กับเรื่องราวที่จะเกิดขึ้น ช่วงไพ่เล่าเรื่องบรรทัดที่สองค่ะ จะเฉลยราศีเฉลยนักษัตรรวมถึงตัวเลขที่คุณเห็นตัวเลขเหล่านี้คุณจะนึกถึงเขา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจำนวนปีจำนวนวันในการคบหาก็จะผุดขึ้นมาในหัวได้ ในบางดวงชะตาที่เชื่อมถึงกันนะคะ มาเดี๋ยวเรามาว่ากัน ก่อนอื่นคำพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้นนะคะ อย่านำคำพยากรณ์เป็นตัวตัดสินดวงของตัวเองเด็ดขาด เพราะนี่คือการทำนายดวงแบบภาพรวมเราใช้สื่อในเรื่องของความเชื่อในด้านโชคชะตาดึงดูดคุณเข้ามา หัวข้อดึงดูดคุณเข้ามา ดังนั้นแรนดอมนี้ไม่มีวันหมดอายุนะคะ ตราบใดที่คุณเจอในครั้งแรกก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่คุณน่าจะฟังเอาไว้ มันอาจจะส่งผลเกิดขึ้น หรือไม่เกิดขึ้นในช่วงเวลาปัจจุบันก็ได้ แต่อย่างน้อยมันต้องมีอะไรบางอย่างที่ดึงคุณมาให้เจอคลิปนี้ด้วยความบังเอิญนะคะ ส่วนใครอยากเรียนไพ่ยิปซีหรืออยากพูดคุยเป็นการส่วนตัว ถ้าดวงสมพงษ์สัมพันธ์กันก็คงได้พูดคุยกันนะคะเพราะว่านักพยากรณ์ก็เน้นหนักในเรื่องราวของการทำ YouTube แต่ถ้าใครอยากพูดคุยดวงนะคะ เราใช้เวลาคุยกันแล้วคุณจะกระจ่างใจในเรื่องของความรักดวงการงานการเงิน ก็ลองทักมา ไอ ดี ไลน์ อยู่หน้าปก YouTube ค่ะ กับคำพยากรณ์ใต้คลิปนี้ ก่อนอื่นนักพยากรณ์ขอดูในตำแหน่งของราศีของเขาก่อนนะคะ ราศีอะไร นักษัตรอะไร เอาให้ตรงราศีหรือให้ตรงนักษัตรอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือตรงทั้งสองอย่างถือว่า Amazing มหัศจรรย์ค่ะ ราศีอะไรที่คุณให้โอกาสกลับมารักนะคะ ได้แก่คนที่อยู่ราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีกันนะคะ แล้วก็มีตำแหน่งของราศีเมถุน ราศีตุล แล้วก็ราศีกุมค่ะ คุณให้โอกาสกลับมารักนะคะ นักษัตรค่ะ เป็นคนที่เกิดปีฉลู ปีมะโรง ปีมะแม ปีจอนะคะ ปีขาน ปีระกาค่ะ นี่คือนักษัตรของเขาอย่างที่บอกค่ะ ตรงอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะอ่ะตัวเลขผูกสัมพันธ์นะคะ นั่นหมายถึงเมื่อคุณเห็นตัวเลขนี้ คุณจะนึกถึงเขาด้วยความบังเอิญเนาะ เป็นตัวเลขนะคะ พลังงานตัวเลขของคุณได้แก่ตัวเลข เจ็ด เลขเจ็ดค่ะ เลขเก้าค่ะ และเลขหนึ่งค่ะ เจ็ดเก้าหนึ่ง เป็นอะไรได้บ้างเนาะ บางทีอาจจะตรงกับวันเกิดของเขาก็ได้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เกิดวันที่หนึ่ง เกิดวันที่เจ็ด เกิดวันที่เก้า เกิดวันที่สิบเอ็ด เกิดวันที่สิบเจ็ด เกิดวันที่สิบเก้านะคะ เกิดวันที่สามสิบเอ็ด มีความเป็นไปได้ว่าเขาจะผูกหรือว่าอาจจะเป็นช่วงวันสำคัญหรืออะไรเกี่ยวกับวันอาทิตย์ค่ะนะคะ แล้วก็วันเสาร์มีความเกี่ยวพันกับเดือนมกรานะคะ เดือนกันยา และเดือนกรกฎาค่ะ รวมถึงเดือนตุลาพฤศจิกาและธันวาค่ะ เจ็ดเก้าหนึ่ง เป็นอะไรได้บ้าง ลองนึกให้ดีๆนะคะ เจ็ดเก้าหนึ่ง อาจจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับจำนวนปีการครบรอบ จำนวนวัน วัน วันที่เขาบอกรัก วันที่เขาบอกเลิก ลองดูค่ะ มีเลขเจ็ด มีเลขเก้า ไปมีเลขหนึ่งไหม ตัวใดตัวเดียวก็ได้ค่ะ หรือจะตรงทั้งสามตัว ลองทบทวนดูค่ะ ช่วงเวลาเราอยู่ด้วยกัน พักห้องคอนโดเลขที่นี้ไหม ชั้นนี้ไหม อะไรด้วยนะคะ ลองนึกนึกทบทวนย้อนกลับไป แล้วพิมพ์บอกกันบ้าง เดี๋ยวนักพยากรณ์ไปอ่านนะคะ มาเรามาว่ากันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวความรักของคุณกันดีกว่านะคะ ราศีอะไรที่คุณให้โอกาสกลับมารัก เราได้รับรู้เรียบร้อยแล้วนะคะ พื้นดวงของคุณในบรรทัดที่หนึ่งเราก็รู้แล้วว่าคุณเป็นคนที่ให้โอกาส เพราะคุณมีพื้นฐานของความผูกพัน แต่เขาก็ทำมันพัง คุณค่อนข้างเป็นคนรักเดียวใจเดียว แล้วก็มีความหนักแน่นอยู่ในหัวใจของคุณอยู่เสมอมานะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่ ถ้ารักแล้วก็รักเลย ต่อให้ใครมาพูดว่าแฟนคุณไม่ดี คุณพร้อมที่จะยืน ยืนแล้วก็รับสิ่งนั้นแทนหรือว่าโต้กลับในสิ่งที่คนมองแฟนของคุณ เอาเป็นว่าไม่ใช่แค่แฟน พี่น้องครอบครัว ใครก็ตามที่คุณรัก คุณมักจะ ปกป้องเสมอ ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนชัดเจนตรงไปตรงมา ไม่ยอมเป็น เป็น เป็นชู้ใคร ไม่ยอมให้การมีการคบซ้อนนะคะ ต้องจบเป็นคนๆ รักใหม่เป็นคนๆ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ถ้าคุณรักแล้วคุณจะอยู่กับคนคนนั้นโดยที่ไม่คิดที่จะวอกแวกเลยนะคะ แล้วก็คือพูดง่ายๆอ่ะ คุณเป็นมีคุณสมบัติที่ดีคนหนึ่งในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ แต่ก็มืดแปดด้าน แต่ก็แปลกแปลกแปลกใจจังเลย ไม่ว่าจะมีความรักกี่ครั้งคุณมัก คุณก็ดีแล้วนะ ฉันก็มั่นใจว่าฉันเป็นคนที่ไม่อยากจะบอกว่าตัวเองดี แต่เป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายในตำแหน่งของคำว่าคนรักเสมอ แต่กลับได้รับการกระทำที่ตรงกันข้ามเสมอ ได้รับเรื่องราวที่เจ็บปวดหัวใจ ได้ เอ่อ เขาเหมือนหนีเสือปะจระเข้เราเลิกกับคนนั้นคิดว่าเราเรามองแล้วคนเนี้ยคนใหม่เราต้องดีแน่นอน สุดท้ายคนใหม่ก็ทำในสิ่งที่ให้เราต้องเจ็บปวดอีก เพียงแต่ว่าบางครั้งอาจอาจจะคนละเรื่องกับคนเก่า แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นทำไมพอมีความรักกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง เราก็ว่าเราทำหน้าที่ในส่วนของคนรักที่ดี แต่ทำไมสิ่งที่ได้รับกลับมาคือความเจ็บปวดเสมอมา และหลายๆคนไม่ใช่แค่คุณคิดนะคะ หลายๆคนก็มองว่าเฮ้ยแกก็เป็นคนโอเคนี่หว่า ทำไมแฟนแกแต่ละคนทรงนี้วะเป็นแบบนี้ เขาเรียกว่ามาดีปลายร้าย เอ้ยมาก็มาดีๆด้วย แต่พอพอคบกันไปคบกันมาทำไมออกลายแบบนี้ มันจะเป็นอารมณ์นี้ สงสารแกจังหวะเป็นอะไรนักหนาวะ มันก็จะมีเพื่อนนะคะ พยายามที่จะบอกเราว่าแกไปทำบุญบ้างเถอะ เออ เจ้ากรรมนายเวร เอ่อ ของแกมาในรูปของคนรักหรือเปล่าวะ อะไร มันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณเพื่อนสนิทพูดกัน ก็มันอาจจะแบบประมาณนี้ไม่ค่อยน่า เขาเรียกเพื่อนสนิทที่พูดกันแบบอาจจะไม่ได้มีค้าขานะคะ นักพยากรณ์วาสนาก็เลยพยายามจะสื่อให้คุณได้เข้าถึงช่วงเวลานั้นนะคะ ทีนี้ มันคุณก็เข้าใจในสิ่งที่เพื่อนเป็นห่วงอะนะคะ แต่พอเวลาที่คุณอยู่ในโหมดของคุณคนเดียว แล้วทบทวนเรื่องราวของตัวเอง มันก็วกวนอีกอะ เออ มันก็จริงตามนั้น แต่คุณมักจะมองว่าฉันก็มีส่วนผิดที่เพื่อนไม่รู้อะนะ คุณก็พยายามจะปกป้องแฟนคุณด้วย แล้วก็พยายามจะบอกว่าเราก็มีส่วนผิดนะคะ และตัวของคุณนั้นก็ เขาเรียกว่า ใครเจอแฟนเราที่ไหนมาบอกเรา เราไม่ได้มองว่าเขาประสงค์ร้าย คุณมักจะมองว่าเขาอะอยากให้เรารับรู้และลองไปเช็คไปสืบ ดังนั้น คุณจึงค่อนข้างมีเพื่อนสนิทที่คอยเป็นหูเป็นตาให้เสมอ โดยที่คุณไม่ได้ เอ่อ รู้ทำให้เพื่อนเป็นหมาหัวเน่าอะ ว่าอย่างนั้นเถอะ คุณจะมีเพื่อนรักที่ดีที่คอยดูแลว่า เฮ้ยแกแฟนแกอารมณ์ประมาณนี้นะ เฮ้ยแฟนแกทำไมอยู่ที่นั่นอะไรประมาณนี้นะคะ มันคุณซะอีกค่ะ ที่บางทีได้ยินมาเลือกที่จะปิดหูปิดตา เลือกที่จะหนักแน่น จนกว่าคุณจะได้เห็นด้วยตาเนื้อ หรือได้เห็นด้วยด้วยตัวของคุณเอง คุณเป็นคนแบบนี้มาโดยตลอดนะคะ เมื่อจับได้ในเรื่องราวของการประพฤติที่เหลวไหล หรือการความการวางตัวที่ไม่น่ารักของแฟน คุณมักจะคาดโทษ และการคาดโทษของคุณมักจะดูขึงขัง แต่มันเต็มไปด้วยพลังงานที่เขาไม่ได้เชื่อ เขามองว่าคุณอ่อนโยน เขามองว่าคุณรักเขาและเขาก็รู้ว่าที่คุณเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าประชดเขางอนเขา และอยากให้เขาง้อเท่านั้นเอง มันจึงกลายเป็นรักๆเลิกเลิกห่างๆ แต่สุดท้ายต่างคนก็ต่างยังอยู่ด้วยกันนะคะ มันจะต้องมีเรื่องใหญ่ๆค่ะ แบบพีคๆนะคะ สัก สักหลายๆแมตช์จนคุณนะคะ เขาเรียกว่าหัวใจเป็นหินของคุณเนี่ย มันพังอ่ะ เออ ต้องเป็นประมาณนั้นนะคะ ต่อให้บอกแล้ว ต่อให้เพื่อนสนิทพูด คุณก็ขอบคุณเขา แต่คุณก็คอยดู แต่ตราบใดที่คุณไม่เห็นด้วยตาคุณก็ไม่เชื่ออะไร คุณก็จะเชื่อในคนของคุณน่ะนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ด้วยความเป็นตัวตนของคุณน่ะ มันก็ส่งผลว่าทุกๆครั้งที่มันมีเซนส์บางอย่างเกิดขึ้น มีใครมาบอกบางอย่าง สิ่งเหล่านั้นอีกไม่นานมันจะทำให้คุณได้เสียใจ อืม แล้วคุณก็ให้โอกาสนะคะ และ เขาก็ทำมันไม่สำเร็จต่อหลายๆครั้งนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เขารู้สึก ดีใจไหมที่ได้รับโอกาสได้กลับมาใช้เวลาร่วมกันกับคุณ เขาดีใจไหม ขอดูใบที่หนึ่งกันค่ะ เรามาดูความรู้สึกของความดีใจของเขา โอ้ยดีใจมาก เขาดีใจได้กลับมาได้ใช้ช่วงเวลาที่พิเศษพิเศษกับคุณอีก การดีใจของเขามักจะแสดงออกมาอย่างเห็นได้ชัด ออกนอกหน้านอกตา ออกทั้งความรู้สึก แล้วเหมือนบางคู่ดวงนะคะ ที่ฟังคลิปนี้อยู่ เขาก็แบบถึงขั้นพาคุณไปเอ่อบอกกับคนนั้นคนนี้ว่าเราปรับความเข้าใจกันแล้ว โพสต์ประกาศโซเชียล เปิดเผย คือเมื่อคุณให้โอกาสเขาจะเหมือนเปิดโอกาสให้ทุกคนรับรู้ว่าฉันกลับมาแล้วนะ ฉันกลับมารักกันใหม่แล้วนะ ทุกอย่างราบรื่นนะ ไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะ เขาก็ประกาศด้วยความดีใจ ซึ่งตรงนั้นมันทำให้คุณอุ่นใจ เพราะคุณรู้สึกว่า โอ๊ย เขาดีใจใน ในโอกาสใหม่ๆที่เรามอบให้ ที่จะมีความรักต่อกันแล้วคุณก็มีความหวังทุกครั้งในการให้โอกาสเขาอะนะคะว่า ฉันตั้งหน้าตั้งตารอดูได้เลยว่าจากนี้ไปจะต้องมีความสุข คุณมองในแง่ดีอย่างเดียว เอ้ย มันต้องมีความสุข ความรักเราจะงอกเงย แผ่กิ่งก้านเนาะ อบอุ่น เป็นร่ม เป็นร่มเงา มีความสุขกายสบายใจ คุณเป็นคนที่ความรักคุณไม่ต้องหวือหวา ไม่ต้องโรแมนติก ไม่ต้องซื้ออะไรมาเซอร์ไพรส์ ขอให้แค่เข้าใจและอยู่ด้วยกันมันดูอบอุ่นมากๆนะคะ ไม่หายไปไหน สื่อสารถึงกันตลอด นี่คือความสุขทางใจที่คุณปรารถนาอยู่แล้วนะคะ และคุณก็เป็นคนที่ถ้าแฟนมีปัญหา แฟนติดขัด มาไม่ทัน เลื่อนนัด คุณก็ไม่ได้คิดมากเลย เพราะคุณรู้สึกว่ามันมีหน้าที่ที่เขาจะต้องจัดการ ไม่อยากให้เขาเครียด คุณเป็นคนน่ารักคนหนึ่งนะคะ จนกลายเป็น จนเหมือนว่าเขาอะใช้อาศัยความน่ารักของคุณตรงนี้ค่ะ จงความใจเย็นของคุณเนี่ย มาเป็นตัวเบี้ยวนัด ผิดนัด จนคุณรู้สึกไม่ไหวนั่นแหละค่ะ ถึงได้เกิดการมีการใช้อารมณ์กันเกิดขึ้น เนี่ยเห็นไหมคะ เขาดีใจทุกครั้งอะค่ะ ที่คุณให้โอกาสเขากี่ครั้งต่อกี่ครั้งก็ดีใจ แสดงออก เปิดเผย แล้วมันก็จะมีคำพูดลอยลมมานะคะ มีคำพูดลอยลมมา เฮ้ย จะเป็นอย่างนี้ได้สักกี่น้ำ มันจะเอาใจ เอ่อ คุณได้สักกี่น้ำ แล้วมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม แล้วมันจะกลับไปเป็นแบบเดิมอีกหรือเปล่า มักจะมีคำพูดแบบนี้ลอยมาในมุก ในมุกหยอก มุกเล่นของเพื่อนสนิทหรือเพื่อนของเขาให้เข้าหูคุณตลอดนะคะ เหมือนแมงปอเหมือนแมงปอที่พาข่าวสารมาให้คุณเลย ต่อให้คุณไม่อยากได้ยินนะ ทำเป็นหันหน้าหนีไอ้เสียงเหล่านั้นก็เข้าหูคุณอยู่ดี เข้าโสตประสาทคุณอยู่ดี อะ ไปค่ะ แต่คุณก็มีความสุขค่ะ เพราะว่าทุกครั้งที่เขาได้รับโอกาสใหม่ๆ คุณก็ดีใจด้วย เพราะว่าคุณได้ ก็คุณยังรักเขาอยู่ คุณยังผูกพันเขาอยู่ ดีใจค่ะ บอกได้เลยว่าดีใจ มา เมื่อดีใจแล้วเขาคิดที่จะ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือปรับปรุงตัวเพื่อให้ความรักเรา เติบโตไปด้วยกันไหม เขาคิดไหม มาดูความคิดเขา เขาคิดค่ะ อะไรที่คุณปรารถนาเขาจะทำให้คุณ เขาคิดค่ะ คุณอยากได้อะไรคุณปรารถนา คุณต้องการให้ความรัก และเราจะสร้างอะไร เขาก็เออเอออห่อหมกเข้าข้างคุณทุกครั้ง ไม่มีปฏิกิริยาของการปฏิเสธ ก็โอเคทุกครั้ง นะคะ เขาให้คุณเป็นเมนหลักในการตัดสินใจ คุณว่าไงเขาก็ว่างั้นแหละนะคะ ดังนั้นคุณอยากให้เขาปรับปรุงตัวเรื่องอะไร เขาก็ตั้งใจ คุณบอกว่าให้ปรับให้เปลี่ยน เขาก็ตั้งใจปรับและเปลี่ยน คือรับรู้แหละ รับรู้รับทราบ แต่อย่างที่บอกค่ะ คุณก็เหมือนคุยกันรู้เรื่องอะนะคะ แต่เพื่อนเขาไม่เคยเชื่อเขาเลย แม้กระทั่งเพื่อนคุณหรือครอบครัวคุณไม่เชื่อเลยว่าเขาจะปรับเปลี่ยนได้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนแบบนี้แต่ไหนแต่ไรอะมีทุกคนก็จะบอกว่ามีแต่คุณนั่นแหละที่เชื่อนะคะ มีแต่คุณนั่นแหละที่เชื่อนะคะ เพราะอะไร เพราะคุณเป็นคนที่รักเขา คุณรักเขา คุณ คุณมั่นใจในตัวเขา และคุณเชื่อว่าเขาจะไม่ทำให้โอกาสนี้เสียนะคะ อืม แล้วคุณก็เอาเป็นว่าคุณลุ้นทุกครั้ง ลุ้นทุกครั้ง ลุ้นทุกวันว่าเขาจะเปลี่ยนไปไหม ซึ่งคุณก็ดูรู้สึกว่าเขาก็โอเคนะ คุณก็สบายใจแหละ จนมาวันหนึ่งค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นมาดูซิ อะไรที่เขาทำผิดพลาด หรือกำลังทำผิดพลาด หรือมีแนวโน้มที่จะทำผิดพลาดหรือเปล่า ใบที่หนึ่งค่ะ ความเชื่อใจค่ะ มีเรื่องของความเชื่อใจเกิดขึ้น ความเชื่อใจในความรัก ที่คุณคาดโทษที่คุณเหมือนติดแบ็คลิสต์เอาไว้บอกอย่าทำแบบนี้ ทีนี้คู่แต่ละคนเนี่ยนะคะ ความรักกับการคาดโทษไม่เหมือนกัน บางคู่บอกเธออย่า เอ่อ ไปกินแอลกอฮอล์แล้วกลับมาต้องตรงเวลาเลิกนิสัยแบบถลายยาวได้แล้ว อ่ะ บางคู่ก็บอกว่าทะเลาะกันก็เพราะว่าเธอมีคนอื่นเลิกได้แล้ว บางคู่ก็ทะเลาะกันเพราะว่าชอบคบเด็กในที่ทำงานเลิกได้แล้ว คือแต่ละคนจะมีการคาดโทษแฟนของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ครั้งนี้คุณคาดโทษด้วยด้วยการเอาความรักของเราทั้งคู่กับโอกาสครั้งนี้กับความเชื่อใจทั้งหมดเป็นตัวเป็นตัวแปรเป็นตัวกลางเนี่ยแหละ ถ้าเขาทำผิดอีกครั้งเนี้ย ความรักทั้งหมดมันจะพังแล้วมันจะจมน้ำไปได้เลย มันจะจมน้ำไปเลยนะคะ ดังนั้นนี่คือสิ่งคลิปนี้จะบ่งบอกว่าพลังงานคือถ้าทำอะไรเหลวไหลผิดจากที่เราตกลงกันไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรว่าไป คุณเท่ากับคุณพังสัญญาณของความรักของเรา ซึ่งสิ่งหนึ่งที่คุณจะรับรู้ได้เลย ถ้าเขาจะกำลังจะพังสัญญาณความรักของคุณ กับพลังงานความรักในครั้งนี้คือความใจร้อน การคิดไวทำไว การทำอะไรเลยโดยไม่ไม่ได้บอกคุณ การผุบผับผุบผับไป ให้คุณสังเกตง่ายๆ เมื่อทะเลาะกันแล้วเดินออกจากบ้านเลย ไม่ใช่เดินปิดห้องออกจากบ้านออกไปเลย ไปพักใจ แล้วพอพอคุณบอกทำไมไม่กลับ ก็เออ ก็สบายใจแล้วค่อยกลับ อันนี้แหละค่ะ คือจุดเปลี่ยนของชีวิตนะคะ หรือทะเลาะปุ๊บหายเลย ทะเลาะแล้วบล็อกเลย พอทะเลาะกันอีก ก็ไปต่างจังหวัดเลย ไปเที่ยวกับเพื่อนเลย ไม่กลับบ้านเลย หรือทะเลาะปุ๊บเปิดประตูบ้านออกไปเลย อารมณ์แบบนี้ถ้าเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เขาจะไปทันที เขาก็จะมีปัญหาทันที ซึ่งตรงนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวัง ซึ่งเขามีโอกาสที่จะทำเกิดขึ้น แบบไม่เห็นฝุ่นนะคะ และคุณก็จะเข้าสู่โหมดว่าเอาอีกแล้วนะ เอาอีกแล้ว แต่ถามว่าคุณให้โอกาสไหม คุณก็ให้โอกาสเนาะ เออ แปลกดีนะ มันก็อย่างที่บอกค่ะ แต่ละคู่ไม่เหมือนกันนะ ใครไม่ไม่ยืนตรงคุณไม่รู้นะคะ สุดท้ายถ้าเขาทำมันพังอีกจะด้วยเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ คุณจะตัดสินใจอย่างไร ขอดูดวงคุณหน่อยนะคะ ถ้าเขาทำอีกนะ คือตอนเนี้ยเพื่อนอะแล้วแต่คุณแล้วล่ะค่ะ เพื่อนแล้วแต่คุณแล้ว เออ เอา เอาที่ เอาที่คุณสบายใจ เพื่อนไม่ยุ่งนะคะ The Lover นะคะ ถ้าคุณจะทะเลาะกันงอนกันเพื่อนจะไม่ยุ่งแล้วรอบนี้นะคะ พี่น้องจะไม่ยุ่งครอบครัวจะไม่ยุ่ง และถ้าจะทะเลาะกันแบบขาดกันเลยรอบนี้ระวังเรื่องชู้สาวหรือกำลังมีเรื่องชู้สาวเกิดขึ้นนะคะ มักจะเป็นเรื่องเดิมๆที่เคยเกิดขึ้นเป็นวัฏจักร สังเกตให้ดี คุณมักจะเข้าปีอาถรรพ์ง่ายๆ ปีที่สาม ปีที่ห้า ปีที่เจ็ด ปีที่สิบเอ็ด เนี่ยอารมณ์ประมาณปีอาถรรพ์ของความรักที่เขามักพูดกัน คุณก็ติดตรงนี้ด้วยนะคะ และรวมถึงวัฏจักร เขาเคยทำอะไรไว้นะคะ อีกสักพักมันจะกลับมาวนเหมือนเดิมนะคะ มันเหมือนเป็นวัฏจักรที่เขาจะเข้าสู่อีรอบนี้ ซึ่งเดี๋ยวคุณก็รู้และจับได้เองอยู่ดีนะคะ ซึ่งบางคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่อาจจะอาจจะกำลังจับได้แล้วก็ได้นะคะ ซึ่งบ่งบอกว่ามันกำลังวนหลอบ อ่า เขาเรียกวนลูปนะ วนลูปเหมือนเดิม ซับซ้อน สับสน วนเข้าที่เดิมเหมือนเดิม คุณนั่นแหละค่ะ จะต้องทำอย่างไร ในเมื่อดวงของคุณตกฐาน The Star มีเสน่ห์คุณเป็นโสดโดยที่ช่วงทะเลาะกับเขาก็มีคนที่แอบชอบคุณอยู่ หรือถ้าคุณไม่ไม่รักกับเขาก็มีคนที่อยากจะมาแทนที่เขาอยู่ เพียงแต่คุณไม่ได้สนใจพวกเขา คุณสนใจกับอดีตความรักของคุณ และคุณสนใจที่จะให้โอกาสคนเก่าของคุณมากกว่า โดยไม่ได้มองเลยว่าตัวเองโคตรมีเสน่ห์เลย มีเสน่ห์ มีคนมอง มีคนแอบชอบ คุณไม่ได้สนใจ เมื่อคุณไม่สนใจ เท่ากับคุณปิดใจ ปิดดวง เขาก็ไม่กล้าเข้านะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันดีคุณดี คุณก็กลับมาคืนดีกันอีก แล้วก็วนลูปอยู่แบบนี้ จนไม่มีใครเขาหลอกคุณได้ คุณก็จะกลายเป็นดาวค้างฟ้าอยู่แบบนี้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณกับคนเก่าก็จะเป็นอีรอบนี้เหมือนเดิมนะคะ ดูแล้วยังไงก็ไม่เลิกอะถ้าทำผิดต่อใจขอดูคุณอีกครั้งนะคะ เพราะว่าโอกาสที่เขาจะวนลูปมีโอกาสอยู่นะคะ มาดูกันว่าถ้าเขาวนลูปไปทำในสิ่งที่คุณเสียใจคุณจะเลิกกับเขาไหม ไม่เลิก คุณก็ไม่เลิกอยู่ดี อ๋อ ไม่แปลกนะ ที่เพื่อนๆเขาบอกว่าแล้วแต่คุณได้เลย ไม่เลิก เพราะคนมันรักอะเนาะ ผูกพันนะ คุณก็ยังไม่เลิกนะคะ คุณก็ยังรู้สึกว่า เหมือนกับว่ายังอยากมีเขาอะมันผูกพันอะมันบอกไม่ถูก จนเพื่อนทักถามว่าคุณนี่ต้องมนต์สะกดอะไร ต้องมนต์เขามากเลย คุณยังคงอยากอยากมีเขาเป็นคนสำคัญของใจ แม้เขาจะผิดพลาดกี่ครั้ง คุณก็ยินดีให้โอกาส ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายค่ะ อาจจะมีถึงสองครั้งเนี่ย อาจจะมีถึงสองครั้ง คุณพร้อมให้โอกาสที่จะให้เป็นดวงความรักอยู่ คุณให้โอกาสตลอดค่ะ เปิดกี่ครั้งกี่ครั้งคุณก็ยังให้โอกาส เพราะใจของคุณยังรออยู่ บางคนนะคะ แฟนทำขนาดนี้แล้ว คนอื่นเขาอาจจะบอกว่าฉันไม่เข้าใจแกเลย แต่คุณน่ะรู้สึกว่าคุณยังรักเขาอยู่ ของแบบนี้มาอธิบายไม่ได้ค่ะ ความผูกพันทางใจ ความ เวลาที่เขามีทำอะไรที่มันส่งผลต่อใจคุณน่ะ บางทีคนอื่นไม่รับรู้ มันฝังใจคุณไปแล้วในมุมดีของเขามุมนั้น แต่อย่าลืมว่าปัจจุบันมันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องเซฟหัวใจตัวเองด้วยนะคะ รักคนที่เขารักเรา ให้พื้นที่กับคนที่ให้เกียรติเรา อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งของแรนดอมนี้ต้องพูดตรงๆว่าจะเปิดกี่ครั้งคุณก็ให้โอกาส การให้โอกาสเป็นสิ่งที่ดี แต่ต้องไม่เจ็บช้ำหัวใจด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ เป็น เป็นคลิปปลายเปิดเพื่อให้คุณได้ตอบตัวเอง เพราะยังไงซะเขาเนี่ยก็จะปรับปรุงตัวเป็นช่วงเวลาหนึ่ง แล้วก็จะกลับวนลูปมาในตำแหน่งที่เคยผิดพลาดนะคะ แล้วคุณก็จะดึงกลับมาเป็นความรักอีกครั้งหนึ่ง มันจะวนอยู่แบบนี้นะคะ วนอยู่แบบนี้ สุดท้ายปลายทางคุณตัดสินใจด้วยตัวเอง ก็หวังว่าจะได้คำตอบที่ดีนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ฝากแชร์คลิปนี้เป็นบุญค่าครูครูไพ่ ปรารถนาให้ความรักของคุณเกิดการปรับเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ เขากลายเป็นคนที่น่ารัก คุณมีความสุขที่สุด ฝากแชร์คลิปนี้เป็นค่าครูสำหรับคนใจดีนะคะ วันนี้ ปรารถนาให้คนใจดีทุกคนมีความสุขกับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ